เทศบาลเมืองชลบุรี โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้จัดทำโครงการธนาคารวัสดุรีไซเคิลเทศบาลเมืองชลบุรีขึ้น โดยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ เป็นกิจกรรมประจำเดือนมีนาคม 2568 เพื่อเป็นแนวทางหนึ่งในการจัดการขยะมูลฝอย เพื่อลดปริมาณขยะที่ต้องนำไปกำจัด โดยให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และส่งเสริมการคัดแยกขยะจากต้นทางตามหลักการ 3RS คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ และนำกลับมาใช้ใหม่ โดยเริ่มต้นที่กลุ่มบุคคล เช่น หน่วยงานอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกและชุมชนเป็นหลัก รูปแบบของธนาคารรีไซเคิลจะแตกต่างจากธนาคารทั่วไป คือสมาชิกไม่ต้องนำเงินมาที่ธนาคาร แต่เอาขยะรีไซเคิลเข้ามาเปลี่ยนเป็นจำนวนเงิน เมื่อสมาชิกทำการคัดแยกขยะรีไซเคิลและรวบรวมไปเข้าร่วมโครงการ เจ้าหน้าที่ธนาคารจะรับขยะรีไซเคิลมาคิดมูลค่าเป็นจำนวนเงิน หลังจากนั้นธนาคารจะรวบรวมขยะไปขายให้แก่ร้านรับซื้อของเก่า และนำเงินที่ได้มาให้กับสมาชิกธนาคาร กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมได้มีการจัดทำโครงการธนาคารวัสดุรีไซเคิลเทศบาลเมืองชลบุรีขึ้น เพื่อให้บุคลากรในหน่วยงานเทศบาลเมืองชลบุรี ชุมชน และอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก เข้ามามีบทบาทในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมโดยความสมัครใจ เพื่อลดปริมาณขยะสำนักงานที่ต้องนำไปฝังกลบ ส่งเสริมให้ความรู้ สร้างความตระหนักและเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในเรื่องการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง เห็นคุณค่าและความสำคัญของการนำขยะประเภทต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์